อันนี้มาจากที่ไหนนะ
มาจากอำเภอสีคิ้วโคราช
อ๋อมาจากโคราชนี่มากี่ครั้งแล้ว
อันนี้ครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สอง แล้ววันนี้มาเรื่องอะไรอ่ะ
วันนี้มาร่วมบุญกับพระอาจารย์ค่ะ
อ๋อมาร่วมบุญแล้ววันก่อนเลย
วันก่อนมา
มาขอพร
ขอพรค่ะ
อ๋อ
มาขอเงินปลดหนี้ค่ะ
มาขอเงินปลดหนี้ประตูมากับใครวันนี้
ค่ะ วันนี้มากับแฟนค่ะ
มากับแฟนเนาะวันนี้มาเรื่องอะไรบ้าง
วันนี้ก็คือกลับไปแล้วได้โชคค่ะ
อ๋อกลับไปแล้วได้โชค
ค่ะ
อ๋อคือเอาผ้ายันไปแล้วได้โชคว่างั้น
ใช่ค่ะ
ผ้ายันสีแดงเป็นสีอะไร
สีแดงค่ะ
สีแดงก็เลยได้เท่าไหร่อ่ะ
เป็น250,000
ได้250,000อย่าบอกใครนะ เดี๋ยวคนมาทวงหนี้นะเว้ยเอาดีใจด้วยเด้อ
ค่ะ
อาจารย์บอกนะการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลิกได้เลิกเบาได้เบาถ้าเลิกไม่ได้ถ้าเบาไม่ได้ก็ตัวใครตัวมัน อันนี้มาขอพรเรื่องอะไรเนี่ย
อยากได้แฟนฝรั่งค่ะ
อันนี้อยากได้ผัวฝรั่ง What is your name?
My name Lily.
อ๋อผัวฝรั่งอยู่ใส่ละผัวฝรั่งเจ้า ประเทศ
บูโลเกีย
ฮะ
บูโลเกีย
ขอให้ได้เด้อสาธุมาขอผัวฝรั่งสาธุ นี่ก็คือที่จอดรถที่เตรียมไว้คณะศรัทธาญาติโยมที่มาทอดผ้าป่าและก็พุทธาภิเษกเหรียญท้าวเวสสุวรรณ รุ่นเปิดโชคเปิดลาภ ก็ขอเรียนเชิญเจริญพร ศรัทธานาบุญมาร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อที่จะมาสมทบทุนซื้อที่ดินถวายวัดแปลงข้างๆนั่นเหรอจะซื้อ19ไร่ราคา4ล้านบาทก็ขอเป็นสะพานบุญ ญาติโยมนะบางคนก็เคยมาแล้วที่วัดพระอาจารย์พระอาจารย์ก็ตอนนี้ก็กำลังปรับพื้นที่ให้ จอดรถแบบมาตรฐานจอดแบบไม่ติดไม่คาไม่ล่มไม่จมไม่มีการดึง หน้าดึงหลังเพราะว่าอะไรมาตรฐานอีกชักหน่อยแล้วก็จะเอารถมาบด ก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะโยมนะมาเป็นสะพานบุญด้วยกันบางคนแล้วก็มาที่วัดพระอาจารย์ก็มาขายธงขายที่มาเปิดโชคเปิดลาภกลับไปแล้วก็มีโชคมีลาภอย่างวันก่อนคนหนึ่งมาก็ขอพร มีโชคไป12ล้านก็ถือว่าโชคดีร่ำรวยแล้วก็ขายที่ได้ 400-500 ล้านก็ขออนุโมทนาบุญเนาะมารับเป็นเจ้าภาพถมที่ถมทางให้ก็สาธุในบุญในกุศลนะได้สร้างบุญบารมี ถ้าเราอยากมีโชคมีลาภเราก็สวดมนต์ปฏิบัติธรรมเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมเนาะโยมเนาะขอให้โชคดีร่ำรวยมานะวันที่21นี้นะโยมนะขอเจริญพร